แนะนำไว้ไหนครับ
แนะนำตัวว่าอยู่มอใดอายุเท่าไหร่ตอนนี้
สวัสดีครับ ชื่อกั้งอายุสิบหกเกือบสิบเจ็ดแล้ว อยู่มห้าทับเจ็ดสตรีสิริเกศ
อ่า <laughs> มามาฝัน
ชื่อฝันครับ อยู่ห้าทับเก้าสตรีสิริเกศ
มามาดาดามาแนะนำตัวแนะนำตัว
ชื่อดาครับอยู่ห้าทับสามสตรีครับสตรีสิริเกศ
สวัสดีครับ ผมกายห้าทับหกสตรีสิริเกศครับ
มามามา
สวัสดีครับ ชื่อโจสตรีห้าทับเจ็ดครับ
อัศบืออากีบูเซ
เอาดีเอาดี
ครับสตรีสิริเกศ
มาหลง
เพื่อนทำไม
โดนปาก
สวัสดีครับผมมังกรสตรี
ชิงชิง
มาแนะนำตัวกัน
สวัสดีครับ
ผม
เอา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 ชื่อเล่นเอาชื่อเล่นชื่อเล่นอายุ
โอ๊กอายุสิบเจ็ดครับ
มังกรอยู่ห้าทับห้านะครับ
สวัสดีครับผมคิงครับ อยู่ที่ไหนก็ไม่บอกครับ ไปหาเอาเอง
ไหนมันไหน
สุลต่าน
นั่นดิมอนี่เดี๋ยวมาหำมานี่ก่อนแนะนำตัวเนี่ย
แนะนำตัว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อบิวครับ
อายุเท่าไหร่
สิบเจ็ดครับ
อยู่โรงเรียนอะไร
เทคนิคสิริเกศครับ
เลือกไผ่วะ
บอกอ้อยดิบอกอ้อยไป
เอาหำเรื่องไหน
ชื่อโอ๊ตครับ
อ่าอยู่โรงเรียนอะไร
โรงเรียนสตรีสิริเกศ
เหลือใครวะเหลือใครเหลือใครเหลือใคร
วันลูกครับเหลือในสนาม
เหลืออ้อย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 
อ้อยคนเดิม
เร็ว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 
ก็ถ่ายแบบตามตัวเลยนะ
อ้อยเร็วดิ
แลนเพื่อน
เร็ว
หัว
ไปลงเลยสะสมลงเลยอ้อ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 ยมานี่เอาแนะนำตัวแนะนำตัวชื่ออะไร
ออยท้ายตลาดครับ ออยลงทอง
อยู่อยู่โรงเรียนอะไร
สตรีครับ
ห้าทับไหน
วันนี้ยิงหนึ่งลูกนะครับ
วนวนมานี่ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อวุ้นครับ
ลูกใคร
ลูกแม่
ฮะ เอาตาแนะนำตัวละ
หยัง
ชื่อชื่ออะไร
ตาฟันดำนี่ เสือตองทุ่งนาดี
มาหันมาไกลไปเนี่ย
แจงบ่ขาวอยู่ดอก
ประธานสโมสรครับหันมาที่เฮ้ยประธานสโมสรครับโอเคตาจกอ้อย